โอ้โห ล่าสุดนี่มีข้อมูลแบบน่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับนักวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานี่แหละ
อืม เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็ที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศปี 2025 ไงคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะ คือแบบกระจายตัวไปโชว์ฝีมือในลีกดัง ๆ ทั่วโลกเลย
อ๋อ จริงด้วย เห็นข่าวว่าแว่วๆเหมือนกันครับ ปีนี้น่าสนใจมากเลยนะ การที่นักกีฬาเราได้ไปเล่นต่างประเทศเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ไหมล่ะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของแต่ละคนแล้วนะ แต่มันแบบสะท้อนภาพรวมการพัฒนาการยอมรับของวอลเลย์บอลไทยเลย
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก มาลองเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่าใครไปไหนกันบ้าง แล้วแต่ละลีกเป็นยังไง
เยี่ยมเลยค่ะ เริ่มที่โซนเอเชียก่อนเลยที่ฮิตสุดๆ ก็ต้องญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ญี่ปุ่นนี้นักกีฬาเราไปเยอะตลอด
คนแรกเลยนะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือตำนานของเรา นุสราต้อมคำ ตอนนี้ไปอยู่ทีม Quinces Career ค่ะ
อ๋อ นุสราแน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ที่กับว้าวกว่านั้นคือ ควบตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชด้วยนะ
โห จริงเหรอครับ ผู้ช่วยโค้ชเลย สุดยอดมาก อันนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
มันแสดงให้ความไว้วางใจในประสบการณ์ ความเข้าใจเกมของนุสลาเลยนะ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นแล้ว
นั่นสิคะ คือแบบเก่งมาก
การได้เรียนรู้งานโค้ชในลีกระดับนี้ เป็นประโยชน์มากเลยครับ ต่ออนาคตของเขา แล้วก็อาจจะวงการเราด้วย
จริงค่ะ ไม่ใช่แค่เซตเตอร์ในตำนานแต่กำลังจะมีบทบาทใหม่ที่แบบ น่าจับตามากๆเลย แล้วที่ญี่ปุ่นนะคะ ยังมีอีก
ครับ มีใครอีกบ้างครับ
มีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ไปทีมเดียวกันเลย 3 คน มีวิมลรัตน์ธนพันธ์บนเร็ว
วิมลรัตน์
ดลพรสินโพ หัวเสา แล้วก็อัชราพรคงยศหัวเสา 3 คนนี้ไปอยู่ทีมอารันมาเรยามากาตะด้วยกันเลย
หืมสามคนทีมเดียวกันเลยเหรอครับ อารันมาเรยามากาตะ
ใช่ค่ะ น่าสนุกเนอะ
ว้าว ไปเป็นแก๊งเลยแบบนี้น่าจะ ปรับตัวง่ายขึ้นไหมครับ มีเพื่อนอยู่ด้วย
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ ช่วยๆกันไป
แต่ก็น่าจะมีเรื่องท้าทายเหมือนกันนะ เรื่องแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมสามคนนี้ก็ฝีมือดีทั้งนั้นเลย
นั่นสิคะ การแข่งขันในทีมน่าจะเข้มข้นน่าดูเลย ต้องรอดูเลยว่าผลงานจะเป็นยังไง
ครับ น่าติดตามมาก
ส่วนคนอื่นๆในญี่ปุ่นนะคะ ก็มีหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็ว ไปทีมฮิซามิสุสปริงส์
อ๋อ ทีมนี้เก่งมากนะครับ ระดับท็อปของลีกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทัดดาวนึกแจ้ง บอลเร็วอีกคนไป PFU Blue Cat คนนี้ก็ฝีมือสม่ำเสมอมาก
ครับ ทั้งหัตถยาทัดดาวนี่มีประสบการณ์ในลีกญี่ปุ่นมาแล้วเนาะ การได้ไปอยู่ทีมแกร่งๆ อย่างฮิซาเมตสุหรือ PFU ก็น่าจะช่วย up level ได้อีก
แน่นอนค่ะ ลีกญี่ปุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหนียว เกมบุกเร็ว ได้ซ้อมได้แข่งทุกวันนี้ดีมาก
ใช่ครับ พัฒนาได้เยอะเลย
ๆ แล้วก็ปิดท้ายที่ญี่ปุ่นด้วยดาวเด่นอีกคน ชัชชุออนโมกศรีค่ะ หัวเสาคนเก่งไปอยู่กับวิกตอรีนาฮิเมจิ
โอ้ชัชชุออน คนนี้ฟอร์มร้อนแรงตลอดเลยนะครับ หลายคนจับตาเลย
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าไปญี่ปุ่นครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ชัชชุออนนี่ครบเครื่องนะ เกมรุกเกมรับดี สไตล์น่าจะเข้ากับลีกญี่ปุ่นได้ แต่ก็ความท้าทายคือต้องรักษาฟอร์มให้ได้ตลอดฤดูกาลยาวๆ แล้วก็ความคาดหวังสูงแน่
ใช่เลยค่ะ การไปฮิเมจินี้เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองเลยนะ ในฐานะตัวหลักพาทีม
ๆ ครับ สรุปแล้วญี่ปุ่นก็ยังฮิตเหมือนเดิมนะ มาตรฐานสูงจริง
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นนะ ขยับไปที่เกาหลีใต้กันบ้าง
เกาหลีใต้ก็น่าสนใจครับ
ที่นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เริ่มที่ธนัชชาสุขสดค่ะ ตำแหน่งบีหลังไปอยู่ทีมไฮพาส
อ๋อ โมเมธนชชา คนนี้ตีหนักมาก
ใช่ ฟอร์มแรงตลอด
การไปเล่นลีกเกาหลีใต้ที่แบบเน้นบุกดุดัน มีต่างชาติตัวโหดๆเยอะ นี่เป็นบททดสอบสำคัญเลยนะครับ ต้องดูว่าจะยืนระยะทำแต้มให้ทีมได้สม่ำเสมอแค่ไหน
น่าจะกดดันพอสมควรเลยนะคะเนี่ย อีกคนที่ไปเกาหลีใต้ก็คือวิภาวีสีทองหัวเสาค่ะ ไปอยู่กับทีม Red Spark
โห Red Sparks นี่ทีมดังเลยนะครับ แฟนคลับเยอะมาก
ใช่ค่ะ มีผู้เล่นดัง ๆ อยู่ในทีมด้วย
การที่วิภาวีเอไปอยู่ทีมใหญ่อย่าง Red Sparks นี่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ ได้ร่วมทีมกับผู้เล่นระดับโลกคนอื่นๆ แต่ก็ต้องปรับตัวเยอะแน่ๆ แล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อแย่งตำแหน่งให้ได้
ใช่เลยค่ะ ไม่ง่ายเลยในทีมระดับนี้ ลีกเกาหลีการแข่งขันเข้มข้นมากจริง
ครับสองคนเลยนะในลีกเกาหลีปีนี้
ๆ ค่ะ ทีนี้จากเอเชียเราข้ามทวีปไปดูทางยุโรปกันบ้างค่ะ
ครับไปยุโรปกันบ้าง
เริ่มที่ฝรั่งเศสค่ะ พิมพิชยาก๊อกกรัม ตำแหน่งบีหลังค่ะ ไปเล่นให้ทีมแวนดูเวอร์แนนซี่วอลเลย์บอล
พิมพิชยาคนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ การไปเล่นลีกฝรั่งเศส ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ สไตล์วอลเลย์บอลอาจจะต่างออกไป
ใช่ค่ะ ลีกฝรั่งเศสอาจจะไม่แข็งเท่าตุรกี อิตาลี แต่ก็มาตรฐานดีเน้นเทคนิคหลากหลาย
ครับ น่าจะช่วยเพิ่มมิติการเล่นให้พิมพิชยาได้ แล้วก็มีโอกาสเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมด้วย
น่าสนใจค่ะ เป็นทางเลือกที่แตกต่างดีเนาะ น่าจะส่งผลดีระยะยาว ทีนี้ไปต่อกันที่ลีกที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความโหด
ลีกไหนครับเนี่ย
ลีกตุรกีค่ะ
อืม
ศศิภาพรจันทวิสูตรหัวเสาไปอยู่กับทีมเดนิสลี่ BBSK
โอ้โห ตุรกีเลย ลีกนี้คือสุดยอดจริง ๆ ครับ การที่ศศิภาพรได้ไปเล่นที่นั่นนี่ก้าวใหญ่มาก
ใหญ่จริง ๆ ค่ะ
ลีกนี้รวมดาวดังระดับโลกไว้เพียบ การแข่งขันสูงมากทุกนัดเลย ไม่ใช่แค่ในสนามนะ แต่เรื่องการปรับตัว วัฒนธรรม ความกดดัน การแย่งตำแหน่งในทีมอีก
โหจริง
ถ้าปรับตัวได้สร้างผลงานได้ดีนี่คือ up level ของจริงเลยครับ เป็นความท้าทายที่น่าจับตามาก
ใช่เลยค่ะ ต้องส่งกำลังใจให้เยอะ ๆ เลยนะคะ จากยุโรปตอนนี้เราข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปนู่นเลย อเมริกา
USA
ว้าว ไปอเมริกา
เริ่มที่มือเซตตัวเก่งของเราพรพันธ์เกิดปราดค่ะ ไปร่วมทีม Orlando Valkyries
โอ้ พรพันธ์กัปตันทีมชาติเราไปลีกอาชีพอเมริกา อันนี้น่าตื่นเต้นมากนะคะ
ตื่นเต้นมาก ลีกอเมริกากำลังมาแรงเลยนะ ลงทุนสูงดึงดูดผู้เล่นเก่งๆ จากทั่วโลก การที่พรพันธ์ได้ไปเล่นที่นั่น ไม่ใช่แค่พิสูจน์ฝีมือ แต่เหมือนเป็นการเปิดประตูให้นักกีฬาไทยคนอื่นๆ ในอนาคตด้วย
เป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ลีกอเมริกาเริ่มเห็นศักยภาพนักกีฬาไทยมากขึ้น
ประสบการณ์ของพรพันธ์น่าจะช่วยทีม Orlando Valkyries ได้เยอะเลยครับ
และคนสุดท้ายในลิสต์ของเรานะคะ ก็อยู่ที่อเมริกาเหมือนกัน
US
ปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรมือหนึ่งของเรา
อ๋อ แป้นปิยนุช
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสังกัด LOVB หรือ League One Volleyball แต่ว่ายังรออัปเดตสโมสรอยู่ค่ะ
ครับ LOVB นี่เป็นระบบลีกที่ค่อนข้างใหม่ในอเมริกานะครับ น่าสนใจดี มันจะต่างจากลีกอาชีพทั่วไปหน่อย คือเหมือนจะรวมศูนย์ผู้เล่นเก่งๆไว้ แล้วอาจจะมีการ draft ตัวจัดทีมเฉพาะกิจสำหรับแต่ละทัวร์นาเมนต์หรือฤดูกาลสั้น
อ๋อเหรอคะ เป็นแบบนั้นเอง
ๆ ใช่ครับ จุดเด่นคือเน้นโชว์ศักยภาพผู้เล่นแต่ละคนเป็นหลัก ถึงยังไม่รู้ทีมแน่นอน แต่การที่ปิยนุชได้เข้าไปอยู่ในระบบนี้ ก็การันตีแล้วว่าจะได้แข่งในระดับสูง เป็นส่วนหนึ่งของลีกที่กำลังโตมากๆในอเมริกา
อธิบายชัดเลยค่ะ ระบบน่าสนใจมาก แสดงว่าเราจะได้เห็นแป้นโชว์ skill เกมรับระดับโลกในลีกเมกาแน่นอน แค่รอลุ้นว่าจะไปอยู่ทีมไหนในโครงสร้าง LOVB
ครับผม
โห พอไล่เรียงดูทั้งหมดแล้ว นักกีฬาหญิงไทยเรานี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ ไปโลดแล่นในลีกระดับท็อปทั่วโลกเลย ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฝรั่งเศส ตุรกี อเมริกา คือเยอะมาก
ใช่เลยครับ การกระจายตัวไปในลีกที่หลากหลายมาตรฐานสูงแบบนี้ มันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับในฝีมือของนักกีฬาไทยเราจริง ๆ นะ
ภูมิใจเนาะ
ครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ที่พวกเขาจะได้เรียนรู้สไตล์การเล่นที่แตกต่าง พัฒนาตัวเอง แล้วก็นำประสบการณ์กลับมาช่วยทีมชาติไทยต่อไป
ใช่ค่ะ แต่ละคนก็เจอความท้าทายต่างกันไปเนาะ ทั้งปรับตัวการแข่งขัน ความกดดัน
ครับ เป็นสิ่งที่น่าติดตามแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆเลยครับ
แน่นอนค่ะ การได้เห็นนักกีฬาเราไปประสบความสำเร็จในต่างแดนแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ความภูมิใจส่วนตัวของพวกเขานะ แต่มันสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆรุ่นหลัง แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนด้วย
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ มันทำให้เห็นว่าวงการเรามีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่านี้อีก
การเดินทางของพวกเธอในลีกต่างๆ นี่เป็นเหมือนบทพิสูจน์สำคัญเลยนะคะ แล้วก็เป็นการปูทางให้โอกาสใหม่ๆ ในอนาคตด้วย
น่าสนใจนะครับว่าปรากฏการณ์นี้จะส่งผลต่อภาพรวมทีมชาติไทย แล้วก็การพัฒนานักกีฬารุ่นต่อไปยังไงบ้าง
นั่นสิค่ะ การมีผู้เล่นได้ประสบการณ์จากลีกระดับโลกหลาย ๆ สไตล์กลับมา อาจจะทำให้ทีมชาติเรามีมิติการเล่นที่หลากหลายแข็งแกร่งขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนจากการคุยกันวันนี้คือ อนาคตของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในเวทีโลกนี่สดใสมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากที่เราจะส่งผู้เล่นไปเก่งในลีกนอกแล้วเนี่ย เราจะมีทางอื่นอีกไหม ที่จะยกระดับวงการวอลเลย์บอลไทยทั้งระบบเลย ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปพร้อม ๆ กัน เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราเอามาเมาส์มอยอัปเดตกันวันนี้จะถูกใจกันนะคะ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ฟังคลิปแล้วหากมีข้อผิดพลาดในเนื้อหาต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ได้เลยนะคะ กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ